ฝนที่ตกหนักสะสมส่งผลทำให้หลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายมีน้ำท่วมค่ะโดยเฉพาะย่านชุมชนเมืองในเขตอำเภอเมืองเชียงรายแล้วก็อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะติดตามจากคุณโกวิทบนธรรมค่ะรายงานสดจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะคุณโกวิทคะ
คุณพึ่งนภาครับเมื่อคืนนี้ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายมีฝนตกมากถึงแปดสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับส่งผลให้หลายพื้นที่ในอำเภอเมืองมีน้ำท่วมขังแล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากขณะที่จุดที่อำเภอแม่สายก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังครับเพราะยังมีฝนตกหนักเช่นเดียวกันนะครับก่อนอื่นผมจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศสดในตอนนี้นะครับที่แม่น้ำสายครับคุณผู้ชมครับสภาพแม่น้ำสายที่อำเภอแม่สายยังต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะยังมีน้ำไหลหลากอย่างต่อเนื่องนี่เป็นน้ำท่วมครั้งที่สามที่สี่แล้วนะครับของอำเภอแม่สายครับ บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งนะครับก็จะเห็นชาวบ้านนะครับชาวแม่สายออกมาสังเกตการสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าล่าสุดระดับน้ำจะลดลงไปบ้างแต่ว่าฝนก็ยังคงตกในพื้นที่ครับซึ่งก็ยังต้องเฝ้าระวังครับ ขณะที่แม่น้ำสายนะครับยังคงท่วมบริเวณตลาดสายลมจอยเข้าสู่วันที่สองแล้วนะครับสถานการณ์ย่านการค้าอื่นๆนะครับก็ยังไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับโดยเฉพาะริมถนนพหลโยธินยังเปิดค้าขายตามปกติครับ ส่วนสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากบริเวณ พื้นที่ถนนพหลโยธินในพื้นที่เขตอำเภอเมืองครับน้ำท่วมที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายน้ำก็ยังท่วมสูงระดับ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับแขวงทางหลวงเชียงรายต้องปรับเส้นทางการจราจรโดยเบี่ยงเส้นทางการจราจรจากสี่ช่องทางการจราจรเหลือเพียงสองช่องทางนะครับ ขณะที่นักศึกษาแล้วก็ประชาชนที่จะต้องเดินทางนะครับโดยเฉพาะด้วยรถจักรยานยนต์มาเรียนแล้วก็มาทำงานบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายบางคันนะครับต้องจอดเสียจากน้ำท่วมสูงแล้วก็เดือดร้อนอย่างหนักครับ
แค่แค่แค่หน้าฝนจะท่วมครับ แต่ถ้าแบบปกติจะไม่จะไม่ท่วมครับ
มันกระทบกับการเรียนไหมการเดินทาง
นิดนึงครับ การกระทบการเรียนนิดนึงครับ
อยากให้แก้ยังไง
อยาก เอ่อ ให้แก้ช่วยระบายน้ำให้ไวกว่านี้หน่อยครับ
โอเคขอบคุณครับส่วนสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณหน้าวัดห้วยปลากั้งครับอำเภอเมืองจุดนี้ฝนตกหนักสุดครับอย่างที่บอกวัดได้ถึงแปดสิบเจ็ดมิลลิเมตรล่าสุดระดับน้ำเริ่มที่จะลดลงไปมากแล้วนะครับแต่ว่าบางจุดยังท่วมสูงโดยระดับน้ำก็ค่อยๆลดลงครับ
ครับ
ข้อมูลของสำนักงานปภจังหวัดเชียงรายล่าสุดมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมดินถล่มมีอยู่สี่อำเภอด้วยกันนะครับสิบสองตำบลสามสิบสี่หมู่บ้านโดยปภอยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่เกษตรกรรมรวมถึงความเสียหายในพื้นที่อื่นๆนะครับ ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับยังมีฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นบรรยากาศด้านหลังของผมที่อำเภอแม่สายครับซึ่งจะต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่แม้ระดับน้ำตามลำน้ำสายต่างๆตอนนี้จะเริ่มทรงตัวแล้วนะครับอย่างเช่นแม่น้ำสายแห่งนี้นะครับเริ่มจะทรงตัวแล้วลดลงไปบ้างแต่ถ้าหากมีฝนตกลงมาหนักนี่จะซ้ำเติมแล้วก็ขยายความรุนแรงของสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายครับคุณพึ่งนภาครับ
ขอบคุณค่ะคุณโกวิทค่ะ